ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minniemilk Zone นะคะ วันนี้ Minniemilk Zone เนี่ยจะพามาดูฟักทองค่ะ ฟักทองและมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ข้าวโพด
ข้าวโพดราชินี
ทับทิมสยาม
ทับทิมสยาม
ที่น้องมิ้วปลูกเองนะ
ใช่ค่ะ นี่คือรูปร่างหน้าตาของมันนะคะ
มันกินได้แล้ว
อันนี้เราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ
มันกินสดได้ใช่ไหมคะลูก
กินสดได้ค่ะ หรือจะเอาไปต้มหรือเอาไปย่างก็ได้นะคะ
มันจะมีรสชาติ
เอาไปทอดก็ได้
มันจะหวาน เพราะว่ามันเป็นข้าวโพดสำหรับกินสดใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ นี่ต่อสุขภาพนะ
ได้ไหมคะ ปลูกไว้ไม่เยอะค่ะ เราปลูกไว้ทานนะคะ เนี่ยประมาณเนี้ย
ปลูกไว้แค่พอกินนะคะ
ใช่
เราไม่ขาย เราพอกินพอ
พอเพียง
สวย ผมน้องนี่คือแบบ
สีม่วงเลยนะ
เหมือนผมน้องเลยอะ
หน้าตาเป็นแบบไหนเอ่ย
<laughs> นี่นะคะอันนี้ทิ้งไว้ก่อน
แล้วก็ตัวของข้าวโพดจะเป็นสีแดงเนาะ
เป็นไม่ใช่สีแดงค่ะ มันจะเป็นสีม่วงออกแดงๆหน่อยๆนะคะ
ค่ะตรงนี้จะชิมใช่ไหม
เห็นไหมคะ
เอานี่ไว้ถือเลยก็ได้ลูก เปลือกมันเนี่ย อย่างนั้น เป็นไง
หวานค่ะ
มันจะเหมือนข้าวโพดแบบคลุกน้ำตาลใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ว่ามันไม่ได้โดนน้ำตาลเลยค่ะ
มันหวานมาก ใช่
กินสดๆก็อร่อย
ขอดูเนื้อหน่อยได้ไหมลูก เนื้อมันเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วมันจะฉ่ำๆเนาะ
ฉ่ำน้ำนะคะ
แล้วก็หวานมากๆ ทานสดได้เลย มีประโยชน์
น้ำนะคะ อันนี้สามารถเอาไปทอดไปย่างไปต้มแล้วก็ไปนึ่งได้ค่ะ
เข้าเว็บก็ได้เนาะ
หรือว่ากินสุกค่ะเขาเอาไปทำอะไรได้
เข้าเว็บให้มันร้อนๆแล้วก็เอามาทานก็อร่อยลูก
ได้ค่ะ แล้วดอกฟักทองสามารถรับประทานได้ไหมคะ สามารถรับประทานได้นะคะ
เอาไปทำอะไรลูก
และอร่อยด้วย
ดอกฟักทองมันจะเป็นดอกเหลืองๆ
ไปทอดกินนะคะ นั่นนี่ค่ะ เดี๋ยวน้องไปเด็ดมาให้ดูนะคะสักครู่ โอ้ยดอกนี้เด็ดไม่ได้นะคะ
มันมีลูกเหรอคะ
ใช่ค่ะ มันมีลูก ถ้ามันมีลูกเนี่ยเราไม่สามารถเด็ดได้นะคะ เพราะว่าเราจะได้มีลูกฟักทองกินต่อค่ะ แต่ว่านั่นไงเจอแล้ว
อันนี้ข้าวโพดที่แม่น้องเก็บเนาะ
นั่นไงมีลูกนะคะ เด็ดได้
เด็ดได้ไหม
เด็ดได้
เด็ดมา โอเค เป็นดอกแบบนี้เราไปทำอะไรได้บ้าง ไปทอดใช่ไหม
เอาไปทอดค่ะ ก็กินทอดเทียมที่บ้านสวนเรานะคะ จะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงปล่อยให้พืชผักดูแลกันเองค่ะ แล้วที่นี่ก็ดีมากๆบรรยากาศดีสุดๆเลยถึงแม้จะร้อนหน่อยๆแต่ว่าเวลาฝนตกเสร็จปุ๊บแล้วมาเนี่ยจะแฉะนิดหน่อยค่ะเพราะอากาศเย็นดีมาก และ นี่ค่ะ นี่อะไร
ของแท้เวลาไส้มันจะเป็นแบบนั้นแหละ ของแท้พันธุ์แท้ เมล็ดพันธุ์ต้องซื้อนะคะ มันไม่สามารถทำพันธุ์ได้นะคะ